เมื่อถึงเวลาวันหนึ่งที่เราจะต้องเดินหน้า ตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นจากหน้าที่การงาน ความสัมพันธ์ หรือว่าจากเรื่องราวหลายๆอย่าง ถึงเวลาที่เราจะต้องคิดว่า ทบทวนแล้ว ถ้าจะต้องเดินหน้าต่อไป จะทำยังไงกับชีวิตดี คนบางคนใช้เวลาเล็กน้อย ในการที่จะ move on ไปข้างหน้า ในขณะที่บางคนก็ใช้เวลามากมาย จมอยู่กับเรื่องเดิมๆ แล้วก็ทุกข์ทรมาน ไม่มีความสุข ชีวิตคนเรานะคะ ถึงเวลาสำคัญที่สุดแล้ว เราอาจจะต้องการอย่างเดียวก็คือความสุข เพราะฉะนั้นทบทวนตัวเองเลยค่ะว่า ถ้าถึงเวลาที่จะต้องเดินหน้าต่อไป ตอนนี้มีอะไรบ้างที่ทำให้คุณไปไม่ได้ มีอะไรที่ทำให้ตัดสินใจแล้วตัดสินใจไม่ได้สักที วันนี้นะคะ เราก็จะรวบรวมแค่ ห้า ข้อที่เป็นคีย์สำคัญสำหรับการที่จะแนะนำว่าลองทบทวนดูว่า ถ้าถึงเวลาที่จะต้องไป ไม่จำเป็นที่จะต้องให้ทุกอย่างแย่จนถึงที่สุด ทุกเรื่องอาจจะเป็นความเคยชิน หรือว่าเราไม่เห็นว่ามันจะดีไปได้มากกว่านี้ เราก็สามารถที่จะ move on ได้ อย่ารอจนถึงวันที่ไม่รักกันแล้ว ทนไม่ไหวแล้ว ไม่อยากจะเห็นหน้ากันอีก หรือว่ารอจนความรู้สึกไม่อยากไปทำงาน รู้สึกแย่ๆกับที่ทำงานกับเพื่อนร่วมงานกับงาน เราไม่จำเป็นที่ต้องรอให้ทุกอย่างมันเป็นไปแบบนั้น ถ้าคุณคิดว่าสุดท้ายแล้วการเดินออกมาข้างนอก การที่จะเลือกเส้นทางชีวิตใหม่ๆ การ move on เป็นอะไรที่เตรียมตัวได้ และที่สำคัญก็คือคุณสามารถที่จะจัดการกับชีวิตให้เป็นไปในทิศทางที่คุณต้องการ ชีวิตเป็นของเราค่ะ แล้วถ้าวันหนึ่ง ห้า สิ่งนี้เรากำลังดูว่าสิ่งไหนที่เราต้องเตรียมตัว เตรียมใจ สุดท้ายแล้วการก้าวเดินออกไปจากชีวิตที่มันไม่ได้ทำให้เรามีความสุขแล้ว คุณสามารถที่จะเตรียมตัวแล้วทำทุกอย่างได้ดี ข้อแรกนะคะ ถ้าถึงเวลาที่จะต้องตัดใจ ไม่เอาอีกแล้ว สิ่งเดิมๆที่ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกดี ไม่เอาแล้วชีวิตเดิมๆ ที่เรารู้ว่าหนทางข้างหน้ามันมีอะไรดีกว่านั้น ไม่ต้องคิดมากค่ะ ไม่ต้องคิดแทนใครทั้งสิ้น โฟกัส แค่เฉพาะตัวเราก็พอ เราไม่ต้องคิดว่าเราจะสามารถ control หรือเปลี่ยนแปลงคนอื่น หรือถ้ามีคนบอกว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเรา ไม่จำเป็นนะคะ ชีวิตเราเลือกแล้วโฟกัสกับตัวเองก็พอ ทุกๆความสัมพันธ์ เราเปลี่ยนแค่คนเดียว คนอื่นก็เปลี่ยนค่ะ เพราะฉะนั้นเราขยับในทิศทางที่เราต้องการ เราทำสิ่งนั้นได้เมื่อเราโฟกัสเฉพาะตัวเองเท่านั้น เชื่อมั่นในตัวเองโดยที่ไม่ต้องสงสัย เชื่อใจตัวเองได้ร้อยเปอร์เซนต์ว่าสุดท้ายแล้ว คุณจะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองเท่านั้น โฟกัสเฉพาะเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข โฟกัสเฉพาะหนทางที่จะทำให้ชีวิตของคุณเติบโต และโฟกัสเฉพาะเรื่องที่เป็นเรื่องบวกเท่านั้น เราไม่ได้เห็นแก่ตัว เราแค่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเท่านั้นค่ะ และข้อสอง เมื่อตัดสินใจแล้ว กล้าเลือก กล้าเดินหน้า กล้าเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงที่คุณจะต้องได้รับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน เรื่องของคน การปรับตัว เราจะต้องเดินออกไปเจอสิ่งใหม่ๆ เพราะเรารู้ว่า ณ วันนี้การ move on คือการเดินออกไปสู่สิ่งที่ดีกว่า เมื่อตัดสินใจเลือกแล้ว ก็ต้องกล้าและยอมรับว่าเราจะรับผิดชอบในสิ่งที่เราเลือก แล้วสุดท้าย อย่าลืมนะคะว่า คุณต้องตั้งเป้าหมายในชีวิต เป้าหมายระยะสั้น ระยะยาว เราจะต้องเห็นภาพใหญ่ก่อนว่าเรากำลังจะเดินออกไปในทิศทางไหน ชีวิตข้างหน้าที่เราต้องการ ความสำเร็จที่เรามุ่งหวัง เราจะไปในทิศทางไหน เมื่อเราโฟกัสแล้ว เราก็ต้องรู้ว่าระยะสั้นเราจะต้องทำอะไรบ้าง ระยะยาวเราจะต้องทำอะไรบ้าง ชีวิตที่ไม่มีเป้าหมาย คือชีวิตที่เราไม่มีเข็มทิศในการเดินทาง เราเดินสเปะสปะไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตั้งใจที่จะทำอะไรข้างหน้าแล้ว ต้องมีเป้าหมายให้ชัดเจนค่ะ หลังจากนั้น ลงมือทำในสิ่งที่เลือก คุณตัดสินใจแล้ว คุณมีเป้าหมายแล้ว ลงมือทำ อย่ารอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น การลงมือทำเท่านั้นที่จะบอกว่าเราทำได้ และเราจะสามารถที่จะลุยต่อไปได้ ถ้าเราช้า ทุกอย่างก็จะยืดยาวออกไปอีก ความสำเร็จรอคนลงมือทำเท่านั้น และท้ายที่สุดนี้แล้ว อย่ายอมแพ้ค่ะ เราจะเป็นนกตัวหนึ่ง ที่เมื่อตัดสินใจที่จะบินไปแล้ว เกาะที่กิ่งไม้กิ่งไหน เราจะไม่สนใจว่ากิ่งไม้กิ่งนั้น จะแข็งแรงหรือจะเปราะบาง พอที่เราจะขึ้นไปยืนอยู่บนกิ่งไม้นั้นได้ เราจะเชื่อมั่นในกำลังขาของเราเท่านั้น เราจะเชื่อมั่นในตัวเองเท่านั้นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิด เราตัดสินใจ เราเลือกแล้ว เมื่อนั้น move on แล้ว ชีวิตข้างหน้าคือชีวิตที่เราสามารถที่จะเลือกได้ ปั้นได้ และสร้างความฝันของเราได้ ถ้าสุดท้ายแล้วไม่ว่าการอยู่ในปัจจุบันมันจะทำให้เรามีความสุขมากหรือน้อย แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าอยากเติบโตมากกว่านี้ อยากพัฒนาตัวเองไปให้ไกลกว่านี้ ยิ่งตัดสินใจเร็ว ชีวิตเปลี่ยนแปลงเร็ว อยู่กับที่ก็จะทำให้เรารู้ว่าเราต้องการการพัฒนาตัวเองแค่ไหน ศึกษาและเรียนรู้ตลอดเวลา อย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ถึงเวลาต้องตัดใจ ต้อง move on ให้ไว การตัดสินใจเร็วหรือช้า ทำให้เราประสบความสำเร็จช้าหรือเร็วเช่นกันค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ Coach Enjoy Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ